เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch บ Battle dot net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ จี จี คีย์ สโตร์ ดอท คอม
โอเคเป็นไงบ้างครับ คุณ X ชนะเยอะมากเลยอะรู้สึกยังไงบ้าง
เออ รู้สึกดี <laughs>
<laughs> อันดับแรกอยากรู้ก่อนว่า ตั้งแต่เทรนรอบที่แล้วถึงรอบเนี้ยเหมือนอะไรมันเปลี่ยนไปบ้างแล้วการที่ให้ออกของตามนั้นอย่างเดียวมันแบบรู้สึกยังไงมันได้อะไรบ้างเงี้ย
ครับ ตอนแรกอะครับ
ประมาณนั้นอะ อ่าฮะ
ตอนแรกรู้สึกอึดอัดมากเลย ที่ต้องออกของตามนี้บางบางสถานการณ์เรารู้สึกแบบอยากจะเปลี่ยนได้ไหมอะไรครับ
อ่า อ่าฮะครับ
หกตาแรกเลยแพ้รวดเลย พอไปคิดค้านไปค้านมา นู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
อ่า แล้วพอมานั่งคิดดู อ๋อ ออกของจริงๆ ช่วงแรกๆมันไปเพิ่มเลือดอะครับ เพิ่ม regen อะไรพวกเนี้ย ถึงเริ่มเข้าใจ
อ่าฮะ
ถึงเริ่มมี ถึงเริ่มส่งไปถามใครแล้วว่า เอ๊ะ ออกอย่างนี้ก่อนไหมนะอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าเออใช่ผมชอบนะส่งมาถามด้วยโอเค
อ่าฮะ ก็พอเริ่ม พอเริ่มจับทางได้แล้วครับ อ๋อ ออกอย่างนี้ก่อน เพราะว่า อ่า เพิ่มเลือดนะ เพิ่ม regen นะ แล้วค่อยไปออกตัวดันนะครับ ตัวไพ่อะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ เพื่อหนี escape ก่อนครับ แล้วค่อยไปไป
อ่า
ทีหลัง แต่ยังตายศูนย์ไม่ได้เลยอะ วันตอน ตอนแรกวันนี้จะเล่นมาแอบเล่นให้ได้ศูนย์ก็ไม่ได้
อ่าฮะอ๋อ
<laughs> เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามีบางคนต้องพึ่งพาเราด้วย
อ่าเออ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 
<laughs> เมื่อก่อนเคยแต่พึ่งพาคนอื่นนะคราวนี้รู้สึกว่าอ๋อเราเข้าใจ step เยอะขึ้น ผมว่าคนระดับเดียวกับผมอะครับ
อือฮึ
มันยังไม่ค่อยเข้าใจมั้ง ไอตัวกลางมันก็หายบ้างไม่หายบ้างไป
อือฮึ
gank ข้างบนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
จนรู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินได้เยอะกว่า ก็ทีนี้ก็เริ่มไล่ตลบได้แล้ว ผมเลยรู้สึกว่าอ๋อไม่เห็นจะต้องไปสู้เพื่อให้มันตายตายอยู่ข้างบนเลย
เออโอ้ยเจ๋งเลย
มันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ เรา เราเหมือนข้ามเขามาแล้วมั้ง <laughs> วันแรกที่ได้ตารางออกของมาครับ
อ่าฮะ
ผมลบไปร้อยแต้มเลยอะ
อือฮึอ่าใช่ใช่ผมเห็นอยู่คอยดูอยู่
<laughs> เพราะผมรู้สึกขัดใจแบบ ผิดเล่นเสียไปแปดเกมติดๆกันจนแบบปวดหัวแบบกลับไปนอน
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยแต้มแล้ว
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตนี่แต้มสูงสุดในชีวิตแล้วเนี่ย
ประมาณว่าช่วงเนี้ย basic คุณเอ็กเริ่มเริ่มได้แล้วมันเริ่มเข้าแล้วไง แล้วยิ่งเล่นฮีโร่ตัวเดียวตลอดอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าแบบต้องเป็นเทพเรนเจอร์ในเร็ววันนี้แหละ
ครับ เริ่มเบื่อแล้วด้วย
เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหม ให้ดูโปรเล่นเดี๋ยว
<laughs> อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะแชร์จอไปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูรีโพ
ครับ
replay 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 ของโปรกันคืออยากให้คุณเอ็กซ์ดูมากขึ้นเรื่องจังหวะไหนที่เขาฟาร์มจังหวะไหนที่เขาสู้ จังหวะไหนที่เขาหนี
นี่ผมต้องไปซื้อเมาส์มาใหม่เลยนะ
อ๋ออ้าวทำไมต้องไปซื้อเมาส์อะครับ
<laughs> เมาส์เดิมเป็นเมาส์ก๊อกแก๊กเชื่อไหมเป็นเมาส์แบบมีสองปุ่มอะ
อ่าฮะ
แล้วผมรู้สึกว่าผมกดคีย์ลัดไม่ทันอะ ครับ แต่ตอนนี้จังหวะที่รู้สึกตัวเองแย่นะครับ จังหวะตะลุมบอลนะแย่มากเลย
อือฮึอ่าโอเค
อืม
นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า pro player จังหวะที่เขาตะลุมบอลอ่ะเขายืนยังไง
ครับ
เห็นว่าเขาออก item เริ่มต้นเหมือนที่ผมบอกให้คุณเอ็กซ์ออกเลยจำได้ปะ
ใช่ครับ เหมือนกันเป๊ะเลย
เอออันนี้เหมือนเป๊ะเลยโอเค
นี่แหละผมเพิ่งเข้าใจสองสามครั้งเนี่ยว่าอ๋อมันดันเข้ามาปุ๊บคนอื่นมันก็จะเข้ามายุ่งกับเรายากหน่อย
อ่าฮะ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะเราใกล้ป้อมแต่เพื่อนก็คุมโซนให้ดีมากเลยอะ
ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวถ้าคุณเอ็กซ์เล่นเก่งขึ้นมันก็จะค่อยๆขึ้นไปตามลำดับแหละแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะคุณเอ็กซ์ก็จะมีเพื่อนคุมโซนให้แบบนี้แหละเวลาเล่นดอนะ
เฮ้ย mmr เท่าเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> support ที่เก่งมาก
ก็น่าจะมีบ้างแหละเนอะคนที่แบบเขาศึกษาเขาจะรู้หรือเขาจะดู
อืม
Lakoi ก็ได้นะ
<laughs> อือฮึ
โอเค
โหเขาดีน่าเยอะจริง
ใช่นี่เขาดินาไปสิบสามแล้วลาไปสิบห้าแล้วผ่านไปแค่สามนาที
อืมเกือบเท่าๆกันเลยอ่ะอืมโห
แล้วเดี๋ยวอยากให้คุณเอ็กซ์ดูว่าเขาจะเริ่มเปลี่ยนสไตล์การลาดเมื่อไหร่เดี๋ยวลองดูมันคือการเล่นตาม timing ฮีโร่เดี๋ยวผมจะเริ่มบอกคุณเอ็กซ์เกี่ยวกับ timing ของ Drow Ranger แล้วคุณเอ็กซ์น่าจะพอรู้แล้วว่า timing ของ Drow Ranger มันคือช่วงไหนที่แบบฮีโร่มันจะเก่งขึ้นมาเป็นพิเศษคุณเอ็กซ์คิดว่าช่วงไหนอะใช่ใช่คุณเอ็กซ์เห็นเขาดึง
ครับ
creep ป่ามาชน creep lane เมื่อกี้ไหม
อ่าครับอันนี้ทำเพื่ออะไรครับ
เนี่ยแล้วอยากให้คุณเอ็กซ์เห็นนะพอเลเวลหกอ่ะเขาดันเลยนะเขาเขาแบบไม่ไม่
อือฮึ
deny แล้วนะนี่นี่เขายิงแหลกเลยเพราะว่าช่วงเลเวลหกเนี่ยเป็นช่วงที่ยิงแรงมากเป็นพิเศษ
อืม
กดให้ creep รถถังอ่ะอัดป้อมดีที่สุดเลยแต่ว่าอย่ากดมั่วซั่วนะคือถ้ากดมั่วซั่วเลนอื่นมันจะดันโดยไม่จำเป็น
อือฮึ อ๋อ
อ่าโอเค ไอเทมก็ Ring of Aquila เนี่ยคุณเอ็กรู้ไหมว่าออกมาได้ทำอะไรบ้างนะครับ
อ่าฮะ
แล้วที่ Ring of Aquila ดีมากสำหรับฮีโร่ AGI แบบ Drow Ranger คือเพิ่ม damage เยอะมากเพิ่ม damage ยี่สิบยี่สิบกว่ายี่สิบสองคือมันเป็นไอเทมที่แบบราคาถูกมากแล้วทำให้ยิงแรงขึ้นแบบเยอะเลยอะแล้วอันสุดท้ายคือมันจะมีออร่าที่บวก
อืม
armor ให้กับ creep รอบ
อืมอือฮึ
ๆเอาไว้ให้เราดันป้อมได้ง่ายขึ้นเพราะว่า creep จะอึดขึ้นโดนป้อมโอเคแล้วก็ดูนะตอนนี้เขาเดินมาเลนล่างเดี๋ยวดูกันว่าเขาทำอะไรหกอะถ้ามันอันตรายอะคือคุณได้เข้าป่าแบบนี้ได้เลยนะ
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหมว่าเขาฟาร์มป่าไปเลยคุณได้เคยดู replay ของโปรเล่นปะ
บ้างครับแต่ส่วนมากดูใน
โอเค
Lakoi มากกว่า <laughs> มีคนอธิบายให้ฟังจริงๆดูนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
โอเค ดีครับ บางทีมันก็ไม่รู้จะดูอะไรเนอะโอเค
ใช่ครับ
สังเกตว่าช่วงกลางเกมอ่ะเขาจะอยู่กับเพื่อนค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะฟาร์ม creep บริเวณที่เพื่อนไป Drow Ranger เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ดันคนเดียวนะครับ Drow Ranger เป็นตัวดันกับเพื่อน
ครับ ไปคนเดียวไม่เคยรอดแน่
ใช่ใช่ถูกต้องลองดูถ้าถ้าถ้าโดน blink ใส่บ่อยๆแปลว่าเขาเห็นเราก่อนที่เขาจะ blink ปกติพกไปวาร์ปไหมครับพกไปวาร์ปเงี้ย
ๆต้นต้นเกมพอกลางๆเกมแล้วไม่ค่อยได้พกทุกทีเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องปรับใหม่
โอเคอันนี้อันนี้ฝากไว้เลยว่าอย่างน้อยหนึ่งใบนะอยู่ในนี้ตลอดเลย
ครับ
เนี่ยคือไม่ให้ดูมแตะตัวเลยอ่ะเนี่ยไม่ให้ดูมแตะตัวเลยจนต้องเดินกลับไปอ่ะเพราะว่าเรามียิ่งมีหนืดอยู่แล้วเขายิ่งแตะตัวยาก แล้วเนี่ยเขาเดินเข้าต้นไม้เห็นไหมครับ เห็นเขาเดินเข้ามาตรงนี้ไหมจริงๆไม่จำเป็นต้องเดินเข้ามานะ
อือฮึครับ
แต่ว่าตัวอย่างอยู่แบบนี้มันทำให้ศัตรูเข้าหาเขายากขึ้นไง มันอยู่ในหมอกอะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเงี้ย
อือฮึ
บึมโอ้ยรอด
อืมบิงไม่ค่อยรอดบิงเข้ามานี่คือตาย
ใช่ไหม ก็เนี่ยจะเห็นว่า เจ็ด เค โดนบิงเข้ามาก็ตายเหมือนกัน โอเค แล้วพอ พอแบบเหมือนกับโดนบิงเข้ามาแล้วโดนอะไรสักอย่างตายเนี่ย อยากให้คุณเอ็กซ์คิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้เราโดน damage จากอะไรตาย แล้วเราจะแบบ โอเค เราคงเปลี่ยนตัวกลางเกมไม่ได้ แต่เราป้องกันยังไงให้ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยยืนห่างมากเลยครับ แทบไม่ได้ยิงเลยเนี่ย เขาแทบไม่ได้ยิงเลยนะ
อืม เวลาผมผมเข้าไปใกล้กว่านี้เยอะ
เพื่อนจัดการ เนี่ยมี บี เค บี ทีนี้ยืนล้ำมาเลย คุณเอ็กซ์เห็นป่ะพอเขากด บี เค บี ปุ๊บไล่ยิงเลย
อือฮึ
คุณเอ็กซ์ดู replay นี้แล้วแบบได้อะไรเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับที่บอกว่าสับสนเรื่องตอนสู้ไหม
ตอนสู้เลยครับผมว่าผมเข้าเร็วไป
อ่าอันนี้เห็นเลยใช่ไหม
รู้สึกตัวเองเป็นตัวนำ เพราะเพราะอืมเพราะผมเป็นคนนำเลยล่ะ
โอเค โอ้โห เป็นคนนำเลยทีเดียว อ่าฮะ เพราะฉะนั้นเกมหน้าก็ไม่ต้องนำนะ ให้เพื่อนนำไป ได้ งั้นบทเรียนแรก
นี่เพิ่งเห็นว่าอ๋อ เจ็ดเค เขาเล่นเขารอข้างนอกไม่ช่วยเพื่อนด้วยรอจนแล้วค่อยเข้ามาอีกทีนึง
ใช่ครับ ถูกต้องเลย นี่แหละบทเรียนแรกวันนี้ บทเรียนหลักวันนี้คือ เข้าให้ช้าลง
อือฮึ
อ่าฮะ